ตัวมึงหายข้าว
เฮ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เฮ้ยเริ่มแล้วด่ามาดิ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 เอ้เบอร์มึงด่ามาดิเบอร์ด่ามาดิ ด่ามาดิ
สี่ปัญหาแก๊งเราตัวเอง
ด่าฟรีด่าฟรีด่าฟรี
สี่ปัญหาแก๊งเราตัวเอง
เรื่อยๆ
เนี่ย
เรื่อย
ไอ้เหี้ยกัน
เรื่อยๆ
เฮ้ยมึงโพสต์ทวิตกลัวอะไรมึง
สี่ปัญหาแก๊งเราตัวเอง
ไม่มีใครรู้หรอมึงรู้สึกยังไงไอ้เหี้ยควาย
เรื่อยๆ
ไอ้เหี้ยไอ้เด็กเหี้ยไอ้ควายไอ้ควาย
ความโกหกเต็มหลักความโกหกกูเล่นเรื่อยๆกูเล่นได้เรื่อยๆกูเล่นได้เรื่อย
ควายเด็กเหี้ยฮะไอ้ควายไอ้เก็บกดไอ้ควายจะต้องบรรยายผ่านทวิตไอ้เหี้ยโง่ไอ้ควายไอ้เก็บกดไอ้เด็กเหี้ยไอ้เด็กเก็บกดไอ้ควายบรรยายผ่านทวิตตลอดทุกอย่างเลยนะมึงไอ้เหี้ยโง่ไอ้ควายเก็บกดไอ้เหี้ยควายด่าก็ด่าไม่ได้ไอ้เหี้ยควายด่าไม่ได้ด่าสู้เขาไม่ได้ไอ้โง่ไม่เจียมกะลาหัวเลยนะไอ้เหี้ยควายตัวโง่ไอ้เด็กเหี้ยมึงควายจัดเลยไอ้เหี้ยสภาพนี้นี่ครับตัวที่กูอุ้มอยู่เนี่ยครับน่าจะโง่จะจัดไอ้เหี้ยดูดิขนาดลูกน้องวิ่งผ่านมันเลยไอ้เด็กเหี้ยดูดิควายมานั่งทำตัวเต้นกดอีหมดเถอะไอ้เหี้ยเสี่ยวทำตัวยังเสี่ยวครับไอ้เด็กเหี้ย ดูสภาพนี่ดิไอ้หวายด้วยมึงดูเดี๋ยวกูจะแฉไอ้ที่นี่เว้ยไอ้เด็กเหี้ยนี่นะครับกูบอกให้นะครับเวลาโดนด่านะครับไม่รู้ว่าตัวเองต้องรู้สึกยังไงต้องโพสผ่านทวิตไปก่อนนะครับก็เดี๋ยวเก็บกดไอ้ควายไอ้เด็กเหี้ยไอ้เก็บกดไอ้เด็กเหี้ยเก็บกดไอ้โง่ ไอ้เหี้ยเก็บกดไอ้โง่ ไอ้ควายอย่างฮาไอ้เหี้ยดูดิเขาเสี่ยวสภาพมึงอย่างเสี่ยวไอ้เหี้ยควายไอ้ควายไอ้เหี้ยไอ้เด็กหัวควายไอ้เด็กหัวควายไอ้ควาย
ผมโดนกด
ควายควายไอ้เด็กเหี้ย
ไอ้กล้วยฉาบ
เหี้ยไอ้เด็กเหี้ยกล้วยตาก
นม
มันจบแล้วป่ะนี่
เวทบูผมได้ไง
เจ็ดไฟ
ไฟเก็บไฟเก็บไฟ
ในไฟเหรอ
ค่าร้านหวานจู
สองไฟ
ชิว
เฮ้ยมีฮาร์เลย์มาด้วยเป็นพีซี
เงินฟรีเงินฟรีหวานเจี๊ยบ
เดี๋ยวหาต่อนะเดี๋ยวคนที่มันต่อนะ
มันจะตีแล้วไม่ใช่หรอมันไอ DG มันแพ้ไม่เป็นนี่มันแพ้แค่ไหนมันก็จะหาเล่นต่อเลย
ตายแล้วเมื่อกี้นะ ตายวะ ต่อยไหลแบบวินเทอร์เฟล ปวดหัวเราเล่นเซฟนะ
เออว่ะจริงว่ะ
เรื่อยนานนะ
เล่นเฟรมนาน
ปวดหัวเลยเหรอ
ปวดหัว ไม่เกณฑ์จะแดกแล้ว
ผมว่าปวดหัวจัดเลยตอนนี้
ต้องนอนเหรอ
เดี๋ยวตื่นเช้าเกิน
จะสอนเล่น ไม่จะสอนให้เธอเล่นอยู่
เดี๋ยวไปแม่งทั้งเช้าทั้งเย็นเลยล่ะ
พี่วินโหดมากเลยตอนนั้น
เว็บชื่ออะไรครับชื่อในเกมหรือ นอกเกมครับ
เดี๋ยวพี่มันเงียบอ่ะ
แต่ฮาจริงนะดูผีอยู่แล้ว
แล้วน้องไอเบอร์เข้าใจอยู่ไอ้จะด่าคนที่ด่าเองถูกละ พี่เข้าใจอยู่น้อง ก็ด่าตอนคนมันเยอะก็ได้ชิล
แล้วผมแบบเพิ่งมาแล้วผมไม่ค่อยรู้จักมันด้วย
เออจะคอยดูตอนมันปากดีมึงคอยดูนะตอนมันปากดีอะ แอคจัด มันปากดีกับพวกเรามากกว่านี้อีกตอนก่อนนั้นเนี่ย
เอ้ยพี่อาเธอร์มานี่หน่อยดิ
ว่าไหน
นี่ทางนี้ผม
พี่ชุบ
ใครไม่รู้แอบแม่งแอบอยู่ตรงนี้
ไหนวะ ไหน
ผมไม่ได้ชุบ
เราสามารถเปิดสภา โอ้เปิดไปก็ ไว้ก่อนอะที่เนี้ย
ขนาดรถล้มไม่ยังหล่อเลยพี่แบงค์หล่อไป
หล่อไปพูด
พี่
เลย
นี่ทำรถกูเป็นรอยนะเรียกลาล่ามูฟได้ไหมพี่ ได้ไหมได้ไหมพี่ได้ไหม
ตอนนี้เลยนะตอนนี้ไม่มีแล้วมั้ง
ผมจ่ายได้ไหมพี่
ต้องตอนเช้าหรือเปล่า
ตอนเช้าใช่ไหมครับพี่
แต่ก็เลยได้ตอนเช้า
ได้ครับได้ครับ
งั้นประมาณบ่ายๆเย็นหรือเปล่า
ได้ครับได้ครับ
พี่ได้พี่ยังเล่นเซเว่นไนท์อยู่ปะ
อะไรนะพี่เหรอ
อืม
เล่นแต่ตอนนั้นไม่ได้เข้าเลยนะ เล่นล่าสุดเมื่อ
เดี๋ยวผมเล่นหน่อยดีกว่าวะ
เล่นเซเว่นไนท์เหรอเฮ้ยอยากเล่นเอ้ยแต่ตัวพี่โหดแล้วนะตอนเนี้ย
ไปเกมไม่เล่นเหรอ
อะไรนะ เกมอะไร
วายบี
ชื่อเกมอะไรพี่ ชื่ออ่านยากแล้ว
เป็นเกมเบียวจอมยุทธเราจะเป็นจอมยุทธไปสู้กับแก๊งอื่น มันตั้งแก๊งได้แล้วเราไปสู้คนอื่นไม่มีเติมคือเติมเงินไม่มีผลกับความเก่งต้องเล่นอย่างเดียว
พี่กลับไปเล่นตอนไหนบอกพี่ได้ดิ
ผมเล่นอยู่ตลอดแต่แค่ผมฝากคนอื่นเล่น
ผมพี่เวลเกือบ60แล้วตอนเนี้ย
เติมเงินมีแต่แฟชั่นเติมเงินมีแต่แฟชั่น
สวยดีอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบ
มันเอาพี่ไปเยอะแล้วเนี่ย 7K ดีแล้วพี่ดีแล้วครับ
เป็นเฮียยิ่งโง่ให้พี่เวนแล้วเบคแฮมผม
เดี๋ยวเร็วนี้ได้ไปเล่นอีก
คือ stat ผมมันเท่ากับเทียบเท่ากับตัวอะไรพี่ถ้าเอาโหดๆแบบในทีมพี่อะ
ใช่ไปแคมที่ผมถืออะ
ตัวที่กากที่สุดในทีมเขาอะ
ไม่มีอะไรก็ไปขายแล้วก็เราซื้อตัวที่ชอบเดี๋ยวน้องแล้วก็
ตัวที่มันกากที่สุดในทีมพี่เลยเหรอ
ใช่ตัวพวกรถ SP อ่ะ
พี่ก็มีพวกแบ็คก็มี
แต่ stat พี่น้อยกว่าเขาอะตัวไว้ลดพวก SP อะ
แต่ใช้เงินนอกใช้เงินเยอะตัวในทีมอ่ะ
เอ้ย
เลยไม่ค่อยสูสีเท่าไหร่พูดเรื่องความสูสี
ดีเฉียดไม่ลง
แต่เองขายไป และเอง ไปรับดึงเองก็จะได้ตังค์
แต่ตอนนี้ไม่ทันแล้ววะ ทันไหมพี่
ตลอดแล้วไอ้ทำ
ทันไหมพี่ถ้าทันเก้าเลย
ได้
ผมเชื่อพี่ ถ้าทันพี่ทันผมเอาเลยผมเชื่อพี่ตอนเนี้ย ทันนะพี่ทันนะพี่
ได้มันถ่ายเมื่อไหร่ก็ได้ถ่ายเวทดิเวทก็เรียกมานานเราขายเป็นง่ายเมื่อไหร่ก็ได้
โอเคโอเค
ได้เอ็มมาแล้ว
งั้นเดี๋ยวรอเปิดกิจหน้านั้นเปิดกิจหน้าแล้วก็ขาย
พี่ดูดิมีพวกแก๊งฮาร์เลย์พวกแก๊งอะไรอย่างงี้ด้วย
แก๊ง MC น้องรู้จักได้ไง รู้จักไหม
อันนี้ MC สังกัดไหนเนี่ยครับ
ฮะ
ขึ้นตรงกับสภา
รถกี่บาทอะ
รถคันนั้นพี่ชายมาจากไหนอะ
เอาตรงปะ
เหี้ยอ้วน
เอ้ยเอากันอีกแล้ว
ดาวมาจากศูนย์ฮาร์เลย์เลยครับ
นี่ไหนไอ้พัดมาชอบรุ่นนี้ไอ้พัดเองชอบรุ่นนี้ใช่พัด
อะไรไม่ใช่รุ่นนี้ครับ
เนี่ย
รุ่นเนี้ยได้รุ่นเนี้ยได้
อันนี้ได้ปะ
ได้รุ่นนี้ได้
แต่แฮนด์ต้องยาวกว่านี้แหละปะ
แฮนด์ประมาณนี้ก็ได้
เออพี่วินผมเคยเห็นคันนี้พี่อยู่ใช่คันนี้คันเดียวกันไหมเนี่ย
อะไรพี่ขับเดี๋ยวพี่วิน
คันนึง เนี่ย
พี่ขับได้เหรอ
ฮาร์เลย์คันเก่าพี่ คันนู้น คันเก่า
พี่ซื้อมาเท่าไหร่
ซื้อมา500,000
พี่ขับไป
300,000 กว่าบาท ฮะ ขับได้มึงอ่ะขับไม่ได้
เอ้ยอันนี้เขาด่ากัน
มอเตอร์ไซค์ที่มันแบบว่า คลาสสิกอ่ะเหลือแต่
ตัวอะไร
ไม่พี่แล้วถ้าสมมติซื้อมาที่ราคามันจะลง
เกียร์ตัวลูกหมาจัดลงไอ้ที่มันไม่ขึ้นหรอก
แล้วเป็นเหี้ยอะไรกูแดกข้าวบ้านมึงเหรอ เลี้ยงข้าวบ้านแดกไงแต่กลัวแล้วเป็นเหี้ยอะไร
วันนี้เล่นเกมจอมยุทธดีกว่าวะแต่อยากเล่นแมทเทิลฟิลว่ะ
มันจะฟอร์มอะไรของมันว่าไอ้ DG เนี่ย
เริ่มเมื่อไหร่นะ
อยากให้จัด อยากให้จัดจริงว่ะไอ้สัตว์ขอเจอแม่งหน่อยได้ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์นั่งรถให้ได้นานก่อนค่อยอ้วกอ่ะให้เลิก
นะจะมีไปทำไมอ่ะรู้ว่าวิ่งไกลแค่ไหนเนี่ย
เออไม่รู้เหมือนกัน มีคนบอกให้ไปซื้อผมไม่อยากซื้อเพราะแม่งเปลืองตังค์
ไม่ต้องซื้อ Apple Watch มึงใช้โทรศัพท์อะไรอยู่เนี่ย
ใช้ Android โอ้ยโอ้
ไม่ต้องซื้อไง
ของซัมซุงของ Android ของแบรนด์โทรศัพท์
มันใช้ iPhone สุวัสด์อ่ะใช้ iPhone
พี่วินแล้วซื้ออันไม่แพงใช้ได้ไหม
ไอ้สนับ8 บิตมันจะติดรัวๆป่าวะ
พี่มีปะล่ะ
ใช่เหรอ ไม่มีเลยมีผม
เสียงตืดตืดตืดนะครับพี่
เอาผมมาลองเลยเด็ เอาผมมาลองเลย
เริ่มอีกทีตอนไหน5 ทุ่ม 6ครับ พี่ไม่ไปเที่ยวกับคนอื่นบ้างอ่ะพี่
ไปดิ แต่ยังไปไม่ได้เลยตอนเนี้ย ต้องไปผ่าฟันกันเนี่ยรู้ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนี่ย ไม่รู้อะไม่รู้ความรู้สึกเจ็บมันจะเจ็บแค่ไหนวะ
พี่ลองไปเที่ยวกับสุพัฒน์ไหมสุพัฒน์
โอ้โหไปกับน้องสุพัฒน์ได้โอ้โหอยู่ใกล้ๆแค่นี้
ไปสุพัฒน์กับแฟรงค์อ่ะสุพัฒน์กับแฟรงค์
โอ้โหงั้นไอ้นี่ก่อนเลย ค่อยๆกันดีกว่า
เอา
ถ้าเองไปพี่ไปด้วยอ่ะ
ช่วงนี้ใครชวนออกผมแทบไม่ออกเลยผมติดไอ้นี่อยู่บ้านแล้ว
พี่ทำสกุลงีได้ไงเนี่ย
พัดปะพัดทำปะ
สกุลงีสกุลงี
ไอ้เฮียเจอยากเจอไอ้เฮียเจว่ะ
อะไรพี่ไปไหนอ่ะ
เจสเจส
เอ้นี่มันพร้อมออกตลอดเวลาเลย
ตอนนี้ออกได้ออกได้24ออกได้24
ดูชุดแบบใหม่
มา เริ่ม
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เอาพี่เนฟไปด้วย
ตีกันเรื่องอะไรนี่ทำไมตีกันแค่นี้วะ
มันฟอร์ม
แล้วทำไมมันเอาคนมาแล้ว
ก็มันฟอร์มไงมันอยากให้เราแบบน่าเบื่อไงทรงมัน
ตัวมันความรู้สึกตัวมัน <laughs>
ตัวมันจะรู้สึก
โยโยโย่ อะไรวะเฮีย
เฮ้ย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 
ติดอันดับคำหลอกลวงติดอันดับคำหลอกลวงแก๊งนี้ติดอันดับคำหลอกลวงอันดับหนึ่งเรื่อย
ก็ต้องครับ
ควายโง่ไอเด็กเหี้ย แก๊งจิ้งจกไอควายเหี้ยแก๊งจิ้งจกเหี้ย
เอาหอยนม
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกูเล่นมึงเรื่อยๆนะ
เอาจริงนะ
มึงเรื่อยๆนะ
เออ
กูตีมึงเรื่อยๆนะ
เฮ้ย
กูแก๊ง ไอ้ดีจีกูกด JK นะ ไอ้สัตว์เดี๋ยวแก๊งดีจีกูมาครบกูกด JK จริงนะ น่ากลัว ไอ้ควายใครเขาจะกลัวมึงวะไอ้ควายแก๊งกากไอ้เหี้ยแก๊งมึงยังกากไอ้ควายโสโครก
แล้วไม่มีกันแล้วหรอ
โอ้ยเหี้ยขี้ข้าเหี้ยบอก
เอาแล้วเอาแล้ว คำยอดฮิตคำยอดฮิตคำยอดฮิตติดปากของไอเนววันนี้คืออะไรครับ
เป็นประเด็นให้ได้เลย
คำฮิตติดปากเขาเรียกว่าฮิตติดปาก
ติดกัน
ได้เลย
10 อันดับคำที่พูดบ่อยที่สุด
อันดับหนึ่ง นี่แม่งสุดว่ะนี่แม่งสุดจริง
เฮ้ยเอาใครโดนล็อกมือ
ไปหาเล่นท่อรอปะ
งี้บ๊อบไม่ฉุนหรอ
ไปอ่ะ
พี่เนิร์ดโดน
ไปดีกว่าวะ
เนิร์ดโดนโดน
ตายอยู่อย่างนี้จะหลับ
ให้อย่างเยอะด้วยแก
อยู่อย่างนี้จะหลับกูบอกเลย
ผมเนี่ยพร้อมหลับจริงตอนเนี้ย
ขึ้นมาขึ้นมา
แกมันพร้อมแล้วว่ะโอ้โหแกมันพร้อมแล้ว
อย่าลงนะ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 
จบแล้วจบแล้ว
มีเพิ่มมาอีกคนนึงว่ะเฮ้ย
แล้วมันอ่ะ
ก็ เอ้ยเสียงใครวะเมื่อกี้ ปั๊บเซิร์ฟเหรอ
ไม่ใช่อุ้ย
เขาอยู่กับสาว
อ๋อที่นี่มันไม่ระเบิด ไอ้แค่ไม่ง่วงไวดีว่ะสุพัฒน์เอ้ย
โคตรเหนื่อยเลยเนี่ยตอนเนี้ยเฮียวันนี้วิ่งมาเยอะจริง จะหลับจัดอะ พูดแล้วขอเอ็นเลย
วันแรกตื่นไวตรงเนี้ย
ตื่นไว้11 โมง10 โมงวัดตื่นหรอ
แล้วทำอะไรเออ
เล่นเวทนอนดูหนัง
เล่นเวทอีกแล้ว
เล่นทุกวัน
ไปสภาเดี๋ยวสภาเดี๋ยว
เด้อ
มันเอาพี่ต่อเลยนะผมบอกก่อนพอถึงสภาแล้วมันใส่พี่เลย
คุยเด้อให้มันคุยกันเลย
เออไปคุยเอเนวไปคุยดิเนวไปคุยดิเนวเฮ้ย เอ้ยรับตังค์รับตังค์
ไอ้ปื๊ดอ่ะอ้าวปื๊ดอยู่นี่นี่หว่า
เฮ้ยพี่เน็ตอยู่ข้างหลังพี่วินด้วย
ไปก็ไม่ไปยังไงเนี่ย
เออแล้วแต่ออนอ่ะออนเอา
เปิดไปเอาเงินหน่อยดิพี่เปิด
ก็บอกไม่เป็นไรเพื่อนเก่งแล้วเพื่อนเก่งแล้ว
ไปทีเอ้ยไปสภาดีกว่า
เอาเงินหน่อยนะครับเปิดยังไง
เฮ้ยอ่ะขับ
มาเดี๋ยวผมเอง
แฟนคลับดิแฟนคลับดิ
ขึ้น
วันนี้ไปซื้อฮาร์เลย์พี่พัดเอง
มาพี่
ไม่มึงให้พี่ปื๊ดไปเอามึงจะไปทำไมอ่ะ
เอาก็เดี๋ยวเผื่อไอเนี่ยมีต่อ
นั่นน่ะ
ไม่เอาแล้วมั้งแบงค์ขนาดนี้มันจะต่อยกับ
เอาต่อเฮียสวยเนี่ยผมไม่พร้อมเลย
เออต่อหนึ่ง จองตัวไว้เห็นทีอ่ะ
ผมว่ามันรับโปรเทคแน่เลย
เหลืออะไรอ่ะ
รอได้ก็รอโปรเทคหมดได้
แก๊งเล่นต่อเรื่อยๆไม่ใช่หรอ
มาแก๊งมันโหดแก๊งมาเรื่อย
แล้วบ๊อบไปไหนวะ
ถ้าเขาแพ้ใครเขาเล่นต่อเลยนะ
เดี๋ยวเขาดูนะมันบอกว่าอ๋อยังก่อนครับวันนี้คนยังไม่พร้อมครับ
นัดวันอื่นไงนัดวันอื่นไง
รับโปรเทคแล้วเดี๋ยวมันรับโปรเทค
ไอ้เรื่องคำพูดมันก็เล่นได้นะเว้ย
แค่ด่ากับมันด่าส่วนคือได้เลยถ้ามันกวนตีนหรือเราอะไรอ่ะ
ถ้าเรามีคลิปอ่ะ